Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ เย่เย่เย่ วันนี้อยู่กับครูเกรียงในช่วง Fit and Fun วันนี้ครูเกรียงจะชวนเด็กๆ มาออกกำลังกายกับซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ ซึ่งซุปเปอร์ฮีโร่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ซุปเปอร์เกรียงนั่นยังไงล่ะครับ น้องซูล่า น้องซาจิน และเด็กๆทางบ้านพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามา Fit in 5 ออกกำลังกายไปกับซุปเปอร์ฮีโร่พร้อมๆกันเลยครับ 5 4 3 2 1 ไปกันเลย เอาละครับเด็กๆ เริ่มจากท่าแรกเลยนะครับ ท่าซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างครับ ให้เด็กทำมือกากบาทแบบนี้ แล้วเอามือลงกระโดดแยกเท้าเล็กน้อย ถ้าทำได้แล้วลองทำสัก10 ครั้งไปพร้อมๆกันเลยครับ 1 2 3 4 5 เร็วขึ้นครับ 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับซุปเปอร์ฮีโร่วิ่ง เวลาทำให้เด็กๆกระโดดสลับเท้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเหวี่ยงแขนไปด้านข้าง พร้อมๆกัน ซุปเปอร์ฮีโร่วิ่ง ลองทำสัก10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะครับท่าซุปเปอร์ฮีโร่บินให้เด็กๆยืดแขนมาด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วย่อตัวลงและกระโดดบินขึ้นแบบนี้นะครับ น้องกับซูล่ากับน้องซาจินพร้อมแล้ว เรามา ทำท่าซุปเปอร์ฮีโร่บินไปพร้อมๆกันเลย ย่อบิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปท่าซุปเปอร์ฮีโร่ landing ก็คือท่าซุปเปอร์ฮีโร่กระโดดลงสู่พื้นนั่นเอง ให้เด็กๆ กระโดดย่อตัวแล้วเอามือวางบนหัวเข่าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเปลี่ยนข้าง ลองทำ10 ครั้ง 1 2 3 น้องซูล่ากระโดดสูง สูงอีก 4 5 6 7 8 น้องซาจินเก่งมากครับ 10 ท่าสุดท้ายนะครับท่าซุปเปอร์ฮีโร่ปล่อยพลังให้ก้าวเท้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเสร็จแล้วปล่อยพลัง ลองทำสัก10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4น้องสุล่ากับน้องซาจินทำได้เหมือนมากเลยย่อตัวต่ำมาก 6 7 8 9 10เรามาออกกำลังกายกับซุปเปอร์ฮีโร่กันอีกรอบหนึ่ง เริ่มตั้งแต่ ซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่าง นะครับพร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับท่าซุปเปอร์ฮีโร่วิ่ง ทำไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลย แบบนี้นะครับโดดสลับเท้าแล้วเหวี่ยงแขนวิ่งเร็ว ท่าต่อไปครับ ทำเลยนะครับ ท่าซุปเปอร์ฮีโร่บิน ย่อบิน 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 ท่าต่อไปนะครับท่าซุปเปอร์ฮีโร่ landing กระโดดสูงๆครับ สาจินกระโดดสูงๆอีกสุล่า กระโดดอีกลูก อีก2 ครั้ง ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับท่า ซุปเปอร์ฮีโร่ปล่อยพลังก้าวเท้าแล้วปล่อยพลังแบบนี้นะครับ ย่อตัวต่ำๆ5 ครั้งสุดท้ายครับเด็กๆ 5 4 3 2 1และตอนนี้ เราก็ออกกำลังกายจนครบ5 นาทีแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้ครูเกรียงเห็นเด็กๆมีแววเป็นซุปเปอร์ฮีโร่กันหลายคนเลยนะครับดังนั้น วันนี้ซุปเปอร์เกรียงจะแต่งตั้งเด็กๆเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่กันทุกคนเลยครับ และก่อนจากกันวันนี้ ครูเกรียงอยากฝากเด็กๆว่าการที่ซุปเปอร์ฮีโร่จะมีร่างกายที่ แข็งแรง บึกบึนแบบนี้จะต้องผ่านการฝึกและออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ถ้าเด็กๆอยากจะเก่งและก็แข็งแรงเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ อย่าลืมออกกำลังกายบ่อยๆนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้ครูเกรียงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการ Fit in 5 โตไปทุกวัน ใครที่ยังมีแรงเหลือเรามาเต้นฟรีสไตล์ไปกันต่อเลยครับ
Fit in 5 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 โตไปทุกวัน Fit in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in 5 แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in 5